สบายดีทุกคน เดี๋ยวโบอิ้งพาไปเกือปลา ตอนนี้ปลาโบอิ้งกะได้อายุสองอาทิตย์แล้ว เดี๋ยวสิพาไปเบิ่งปลา ปลาช่อน อายุสองอาทิตย์ จะโตส่ำใดเนาะ จะพาไปเบิ่ง ฝนกะตกเว้ย ฝนตกยิบๆอยู่ ไอ้ลิงก็บ่สำบาย เป็นไข้ สิพามาเกือปลา ปลาเฮาได้อายุสองอาทิตย์แล้ว นับตั้งแต่ตอนนั้นไปซื้อมาใหม่ๆ เข้าสองอาทิตย์นะ คอกกบ คอกกบเฮา แม่ออดว่านั่น เฮ็ดคอกใหญ่มันสิบ่กินหัวอาหารแล้ววะ ต้องลองเบิ่ง ลองเบิ่งก่อน ลองผิดลองถูกเบิ่งเนาะ ว่าสิเป็นแนวใด
หัวอาหารที่ว่าเราเกือปลาก็จะเป็นหัวอาหารปลาดุก เบอร์หนึ่งตัวนี้ เบอร์หนึ่งแม่นอั่นเฉพาะอั่นลูกปลาได้อายุบ่ฮอดเดือน คือแบบว่าเราไปซื้ออั่น หนึ่ง ซื้อมามื้อแรกหั้นนะ ซื้อลูกปลามามื้อแรกก็เริ่ม เริ่มต้นด้วยหัวอาหารปลาดุกเบอร์หนึ่งเลย จนฮอดเดือน ฮอดเดือนแล้วจึงเปลี่ยนเป็นเบอร์สอง สองอาทิตย์แล้วปลานะ จากตอนเอามาใหม่ๆหั่นโตส่ำมันนิ้วก้อยนี่แหละ บัดนี้อันนั้นโตส่ำนิ้วชี้ละ ใหญ่ขึ้นเนาะ มีปฏิกิริยาใหญ่ขึ้น นี่เห็นบ่ มันลอยไว กำลังพากันหิว หิวแล้วก็ลงอัน มักลอยมาอยู่เจนี่แหละ เพราะว่าเราอั่นมักเกลืออยู่เจนี่หั้นนะ แล้วเราสิอันนั้นโยนไป อันนี้แม่นอั่นหัวอาหารเรา เอาใส่กล่องแบบนี้หมดนะ หมดมันมักอันขึ้น เอาเท่าละน้อยๆ เราสิโยนไปพุ่น เดี๋ยวๆฝั่งนั้นจะเห็นก่อน เพราะว่ามันสะท้อนแสง ตัวใหญ่เลย เดี๋ยวจะเอาไปไกลๆอีก ปลาอายุได้สองอาทิตย์เนาะ โตก็ประมาณนิ้วซี่นี่แหละ นิ้วซี่นิ้วโป้ เพราะว่ามันโตยาวๆเลย ยาวๆจ่อยๆ เวลามันกินอาหารมันก็จะกินแบบนี้ เราจะค่อยเกลือเทื่อละหน่อยเทื่อละหน่อย เพราะว่าบ่ให้มันเหลือหั้นนะ ให้มันพอดีกินอิ่มแล้วก็ฮอบแลงฮอบสวยว่าจะมาเกลือใหม่ซี้นะ อันนี้แม่นฮอบสวยแล้ว คันมื้อใดอันนั้นว่างๆเราก็เกลือสามคาบพู้นใด เช้าสวยแลง ปลาหลายแรง สองร้อยโต ว่าสิไปเอามาอีก อีกสองร้อย อ้ายหลิงว่า โอ้ ส่ำนี้ก็หลายละ ช่วงฮอดเดือนสิบเอ็ด เดือนสิบสองนี่น้ำแห้งแล้วนี่ อยู่บ่นี่ แห้งก็ย้ายเนาะ เพราะว่าเรายังสิจกหนองอีกอยู่ ช่วงฮอดพู้นเราก็สิได้หนองใหม่แล้วแหละ เห็นว่ามันตุ้ยเลย มันกิน กินหลาย มาเล็งหัวอาหารมัน เพราะว่านั่น เราสิได้จับขายไวหั้นนะ เดือนสิบสองนี่ก็สิเริ่มจับ คลิปนี้มาพาเบิ่งอันปลาอายุได้สองเดือนเนาะ อายุได้สองเดือน ปลาช่อน ปลาช่อนพันธุ์มาจากประเทศไทยพู้นแหละ เขาเจ้าเพาะพันธุ์อยู่ประเทศไทย เอาเข้ามาขายอยู่ลาว ขายอยู่ร้านขายปลาโดยเฉพาะ เกลี้ยง ลงเท่าใดก็เบิด มันโตใหญ่เลยเดะ อีกหม้องประมาณอีกสองอาทิตย์ข้างหน้านี่ก็สิได้เปลี่ยนหัวอาหารเป็นเบอร์สอง อันนี้ยังเป็นเบอร์หนึ่งอยู่ อันนั้น คันมันบ่กินก็แสดงว่ามันอิ่ม คันมันยังกินอยู่ก็แสดงว่ามันยังบ่อิ่ม คันมันอิ่มแล้วมันหนีไผหนีมัน แตกหนีไผหนีมันน่ะ ເຫຼົາໄມ້ ມາຕີແອ້ມอันนี้เด้ ບ່ອນทางเทิงยังบ่ทันได้อันนั้นเฮ็ด มื้อนั้นน่ะเอาปูนขาวโรยใส่นะ น้ำกะไคขึ้นเดะ บ่มีอันนั้นไข่อยู่เทิงหน้า ปูนขาวตัวนี้ ซื้อได้ตามร้านก่อสร้างนะ มันเป็นปูนขาวชนิดนี้ อันนั้นแม่นอันเขาเจ้าปลูกข้าวหว่านกล้า ฟากกำนั้นจะเป็นอันบ้านเวียงสวรรค์ มื้อนั้นให้ไอ้ลิงเราอันตัดง่าตัวนี้ ง่าไม้ตัวนี้ออก ให้แสงแดดมันถึกหั้นนะ แสงแดดมันก็ถึกกันกับน้ำ ເຂົ້າຢູ່ຫວາ? ເຂົ້າແຜ່ນນັ້ນຢູ່ຫວາ?
บิว ขี่คนซาป่ะ เล่นคนเดียว มาพี่ไหม มาแล้วมาแล้วมาแล้ว ไปเสียมา หืม
ไปพูดน่ะ
ไม่ใช่มาส่งมาเองเหรอ
บ่อยู่ มาเอง
บิวมาเอง โอ้ยบิวจะเข้าได้ป่ะนี่ ประตูอย่างนี้
ตัวตุ สี่เหลี่ยม
ประตูสี่เหลี่ยมประตูคอกอย่าง
ประตูข้อ คือแต่นะ
คอกกบ คอกป่า
แม่
เห็นปะม่วนบ่ มื้อไอ้บิวไปโรงเรียนเนาะ มาให้มา ลงได้บ่ โดย บ่ โยนลงนี่นะลูก
มาดูน่ะ
นี่นะโยนลงบนนี่นะ แม่โยนที่ดินลง เลื่อนไปแม่เห็นยัง
โอ้แล้ว
ตาเร็ววะ นี่นะนี่นะนี่นะโยนลงนี่นะ นี่นะ เออแนวนั้นเลย เดี๋ยวเสื้อเสื้อแม่
ดูบ่ บ่ อ่ะก็คือคืออะไรให้บ่ บุมบุมบุม โลดูสิ น่าสวย
เอาบ่ให้มันตกลงหนองไหม
เอาไหม โลโรซินี บุมบุมบุมมีด้วย บุม
โอ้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  จะได้ติด หัวแม่เจ้านี่นะ โอ้ย
ดีเอฟโล ดี บุมบุมบุมบีดี บูเซเล ถือว่า ใหญ่บ่ โลดูสินี่บุมบุม
บ่เฮ็ดบ่เฮ็ดดึกเส้นลงลุ่มพุ่นน่ะ
โลดูสินี่ นี่ โล
บิวตัวทำลายได้นี่บิว
ทำแล้ว
ซ้ำซ้ำซ้ำมาท้าย ฟ้าลมฝนสิตก ฝนพายุมา ลืมหมวก พอดีแล้ว ถมข้างในกันแล้วแล้วยังเหลือแต่ข้างนอก ถมตีนมาหั้นนะบ่ให้แบบกบมันหลุดออกหั้นนะ ถมข้างในแล้วเบิดละ ยังเหลือแต่ข้างนอกหั้นแหละ อ่ะคลิปนี้โบอิ้งก็ขอตัวลาไปก่อนเด้อพบกันใหม่ในคลิปหน้าเด้อบ๊ายบายมือมือบ๊ายบายไปก่อนไปก่อนว่ามาละฝนมา